แซ่บมาแล้วมาพร้อมคำถามค่ะ ผึ้งอะไรนะน่ากลัวสุด ผึ้งสดอีอีผิดค่ะ ผึ้งไม่ได้อะยังไม่ใช่ ผึ้งบุก จะถูกต้องแล้วครับ งานบวงสรวงเมื่อไหร่น้องผึ้งได้บัตรเชิญทุกทีล่าสุดบวงสรวงซุปตา 2550 ดาราแน่นฝูงผึ้งก็แน่นวายไประแวงไปสัมภาษณ์ไปปัดไปตอนถ่ายรูปรวมก็ขอร่วมเฟรมด้วยนิดหนึ่งพี่เคนค่ะผึ้งมาค่ะ
แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายดูไปก็รักรักมันทุกตัว
จะนางเอกพระเอกก็สู้คนนี้ไม่ได้พี่เปิ้ล หัทยาสาวห้าวของกองที่เนื้อหอมสุดอยู่ตรงไหนก็มีน้องผึ้งตาม
ก็ให้แน่นๆหน่อยนะน้องนะ ก็ให้แน่นๆหน่อยนะจ๊ะประเดี๋ยวตก ก็ให้แน่นๆหน่อยนะน้องนะ ก็ให้แน่นๆหน่อยนะจ๊ะอย่าเพิ่งตก
สัมภาษณ์ไม่มีสมาธิต้องระวังผึ้งตลอดเวลา
นี่เจเข้าใจผิดมาตลอดว่าพี่เปิ้ลเป็นสาวห้าว เอ้าที่แท้เป็นสาวหวานน้องผึ้งตามตอมตลอดเลย
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ